สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้นะคะที่ก็พามาวิ่งที่ Philadelphia ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่ก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาวิ่งที่เมือง Philadelphia ค่ะ คำว่า Philadelphia ที่ไปหาอ่านมานะ มันแปลว่าความรักระหว่างพี่น้องค่ะ แต่พอชื่อมันยาวอะค่ะเขาก็เลยตั้งชื่อเล่นให้มัน ก็เลยเรียกสั้นๆว่าฟิลลี่นะคะ แต่เมืองนี้เนี่ยจะมีความสำคัญยังไงกันบ้าง เราลองไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะทิปก็วิ่งจนมาถึงตรงนี้ค่ะ ด้านหลังทิปนะคะ เดี๋ยวแถมให้ดูนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Independence Hall ค่ะ เป็นสถานที่มีความสำคัญมากๆเลยของประเทศอเมริกานะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่เขาประกาศอิสรภาพค่ะในตึกนี้นะคะ ด้านใน อ่าแต่จริงๆนะคะมันก็จะมีค่าเข้าไปชมมาค่ะ ข้างในแต่ว่าทิปไม่ได้ซื้อบัตรมานะคะ ก็เลยคงจะไม่ได้ดูนะคะ ยังไงก็เหมือนเดิมค่ะ ไปลองหาอ่านใน Google ก่อนนะคะ
คือตั้งนานที่ไม่ได้วิ่งก็คือไม่มีคนเลยนะคะ แต่พอเริ่มวิ่งปุ๊บเนี่ย ตรงนี้คือคนแบบว่าแสนล้านคนเข้าเฟรมเลยอะ
Philadelphia เนี่ยเขาเป็นเมืองหลวงเก่าแก่ของประเทศอเมริกาค่ะ ก่อนที่จะย้ายมาเป็นวอชิงตันดีซีนะคะ อากาศมันร้อนเกินไปอะค่ะ ตอนนี้ก็คือเที่ยงด้วยอะ คือแทบจะไม่ได้วิ่งเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเหงื่อแตกไปหมดแล้วก็แดดแรงมาก เหมือน หน้ากูจะขึ้นกระฝ้าไหมวะเนี่ย
เพื่อนๆพอจะคุ้นๆภาพนี้ไหมคะ จริงๆแล้ว Independence Hall อยู่บนหลังธนบัตรใบละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ค่ะ
ตอนนี้นะคะทิปก็วิ่งมาจนถึงไชน่าทาวน์ค่ะ จริงๆอ่ะเหมือนหลอกเพื่อนว่ามาวิ่งแหละ แต่จริงๆแล้วกูมากินชานมไข่มุก แล้วก็มากินข้าวมากกว่านะคะ ก็พอมาตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนกลับบ้านเกิดเลยอะค่ะ ด้านหลังเนาะเห็นไหมคะทางเข้า ไม่ใช่เยาวราชเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะที่ก็จะลองพาไปกินข้าวหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างนะคะ ของร้านนี้ดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าอร่อยไหมแต่ว่าเมื่อกี้ลองมองที่ตู้กระจกเป็ดย่างเอยหมูแดงหมูกรอบเอยก็ดูน่ากินอยู่นะคะไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันแรกเลยนะคะ ก็คือหมูกรอบค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูก่อนนะคะ นี่คือหมูกรอบของที่ร้านนะคะ จะดูว่าเป็นยังไงนะคะ อื้อหือ ฟังเสียงดิ หมูกรอบคือกรอบจริงนะคะ กรอบมาก อร่อยอ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาต่อที่หมูแดงนะคะ หมูแดงก็คือ อืม หมูแดงคือดีมาก เพราะว่าหนา แล้วก็นุ่ม แล้วก็รสชาติแบบว่า ใช่ หวานหวาน กลมกล่อม
อันที่ทิปกินก็จะเป็นหมูกรอบประมาณ สิบ ดอลลาร์ และข้าวหมูแดงกับเป็ดย่างอีก สิบสอง ดอลลาร์ค่ะ
อันสุดท้ายนะคะ มาดูกันที่เป็ดค่ะ ว่าจะเป็นไงกันบ้างนะคะ อันนี้เป็ดนะ จะลองชิมให้ดูนะคะ อืม หนานุ่ม เค็ม อร่อยค่ะ แต่ว่ามันมีกระดูกอ่ะ ถ้านางแงะกระดูกออกให้นี่คือแบบ มันจะเลิศมาก
ร้านทีงงลองไปชิมกันได้นะคะ
ส่วนตัวนะคะ ในสามอย่างนี้นะ ทั้งหมูแดง หมูกรอบ แล้วก็เป็ดย่างนะคะ ทิพชอบอันที่เป็นหมูแดงสุด
ทั้งหมด สาม อย่างก็ประมาณ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ
และตอนนี้นะคะที่ก็พาเพื่อนๆวิ่งมาจนถึงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของเมือง Philadelphia ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือหลุมฝังศพของเบนจามินแฟรงคลินค่ะ อ่าลองดูกัน ใช่ค่ะ แผ่นนั้นแหละค่ะ แผ่นสี่เหลี่ยมๆตรงนั้นนะคะ ที่อยู่ริมรั้วแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าใครผ่านไปผ่านมาตรงถนนอันนี้ก็สามารถที่จะเยี่ยมชมได้เลยนะคะ
จริงๆ ตรงนี้ก็จะมีค่าเข้าประมาณ ห้า ดอลลาร์นะคะ แต่ทิพย์คงจะไม่ได้เข้าไป ก็เลยแอบถ่ายบรรยากาศมาให้ดูค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราสามารถโยนเหรียญนี้เข้าไปในแผ่นนี้นะคะ ก็คือหลุมฝังศพของเบนจามินแฟรงคลินได้นะคะ พรที่เราขอก็จะเป็นจริงค่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้ทิพย์จะโยนเข้าไหมนะคะ โอเคค่ะ เข้าค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะที่เห็นวิ่งกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกไปมานะคะ ยังไงก็ยังจบที่ ห้า กิโลค่ะ แต่ว่า เรื่องเวลานะคะไม่ต้องพูดถึงก็คือ เจ๊งบงมากเลยมัวแต่กินชานมกับเอ่อถ่ายรูปอยู่ด้านน่ะนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ในเมือง Philadelphia นะคะ ก็ สารภาพเลยว่า <laughs> วิ่งน้อยมาก เพราะมัวแต่ไปกินชานมไข่มุกบังเอยกินข้าวหมูแดงบังเอยนะคะกำลังไม่มั่นใจแล้วว่าเดี๋ยวจะทำคลิปพาไปกินดีกว่าไปวิ่งอีกนะคะ แต่ยังไงสัญญาค่ะว่ารอบหน้าจะลองวิ่งแก้คืนให้นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชมมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปด้วยนะคะ และไงรอบหน้ามาดูกันว่ากิษกาพาไปวิ่งเนี่ยจะพาไปวิ่งที่ไหนอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ